ทุกคนเอาไงดีคะซีเกมถ้าเจ้าภาพกัมพูชาบอกว่าเราต้องจ่ายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด แปดแสน เหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยตอนนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท โอ้โห เยอะนะคะสำหรับซีเกม กกท.การกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นคน ได้รับมอบหมายจากโอลิมปิกให้มาเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์ บอกว่าตังค์ไม่มีอะค่ะ หมายความว่าเราจะอดดูการถ่ายทอดสดซีเกมอย่างนั้นหรือเปล่าคะอืมเป็นไปได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วเชื่อนะคะว่าคนไทยจะได้ดูซีเกม เพราะว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะเรียกคุยแล้วก็หาทางออกก็คือเอาเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติมาซื้อก็ได้ แต่คงไม่ใช่ แปดแสน เหรียญสหรัฐนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีชาติไหนเขาซื้อเลย นี่มันเป็นราคาที่แพงโดยที่ไม่เคยมีในซีเกมมาก่อนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจ่ายแบบเป็นสินน้ำใจค่ะ สัก ห้าพัน เหรียญ หมื่นเหรียญอะไรเงี้ยก็ไม่น่าเกลียดนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เชื่อว่าเจ้าภาพลงทุนไปเยอะจริงๆ กัมพูชาลงทุนไปประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้คืนมาอาจจะเรียกว่าเล็กๆน้อยๆก็ตามเนี่ยนะคะ เขาเลยคิดชาติอื่นๆประมาณ แปดแสน เหรียญ รอดูการเจรจาอีกขั้นต่อไปค่ะว่าจะจบที่ตัวเลขไหน แต่เชื่อว่ายังไงก็ไม่ถึงแสนเหรียญแน่นอน อาจจะลดลงมาเหลือหลักหมื่นแบบซีเกมที่ลาวก็ได้นะคะ เพราะว่าลาวเขาก็เคยเรียกลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแบบนี้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราคือซีเกม เราคือกีฬาที่จัดเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียน และนอกจากนั้นมันมีกีฬาที่เรียกว่าพื้นบ้านมากมายด้วยนะคะ เราจะจ่าย แปดแสน เหรียญเพื่อดูกีฬาพื้นบ้านกันขนาดนี้เลยเหรอคะ